ค่ะ อาจารย์ชมพู่นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรยศพันธ์พันธศรีค่ะ เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตร อาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร ดุริยางคศาสตร์บัณฑิตค่ะ วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็นโรคประจำตัวอยู่นะคะ ก็จะเป็นโรคสมองขาดเลือด เกิดขึ้นเนื่องจากหัวใจรั่ว ผนังหัวใจรั่วตั้งแต่กำเนิดค่ะ แล้วก็มาส่งผลตอนที่ตั้งครรภ์ได้7 เดือนค่ะ ค่ะ ปัจจุบันลูกอายุ 16 ปีแล้วค่ะ ค่ะ เริ่มต้นเนี่ยคือไม่ได้รู้จักดนตรีบำบัดหรอกก็คุณหมอที่ศิริราชนะคะ คือครูเป็นคนกรุงเทพแล้วก็ไปรักษาที่ศิริราชค่ะ ก็ที่นั่นจะมีนักดนตรีบำบัดด้วย แล้วก็มีการให้คำปรึกษากัน แล้วก็มีรุ่นพี่จากสว่างคณิวาสบางปูหรืออะไรเงี้ยสภากาชาดไทยที่แบบมาเยี่ยมเยียนกันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยทำให้รู้จักดนตรีบำบัด แต่ทีเนี้ยเราก็นำไปใช้ไม่ถูกหรอกเพราะว่าเราก็เพิ่งจะเคยป่วยนะคะ เขาก็แนะนำให้พูดบ่อยๆ ให้พูดบ่อยๆ แต่ว่าพูดแล้วไม่รู้เรื่อง มันเป็นปากเบี้ยวค่ะ ปากเบี้ยวไปถึงหูแล้วครูเป็นคนรักสวยรักงานครูทาลิปสติกแล้วมันเบี้ยวไปถึง คือเลอะหู ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็พอหมอให้พูดมันก็น่าเบื่อเพราะว่าฟังไม่รู้เรื่อง ก็เปลี่ยนมาเป็น เปิดคาราโอเกะแล้วก็ร้องเพลง ตอนแรกอะที่ก่อนที่จะใช้คาราโอเกะคือพยายามจะร้องเองอะลอยกระทงเราก็ร้องได้แค่แบบ ลอยกระทงวันเพ็ญเดือน12อะไรเงี้ยอะไรแล้วก็ เพลง เอื้อนของเพลงไทยเดิมที่คือครูสอนดนตรีไทยนะคะเอื้อนของไทยเดิมเนี่ยจะเป็นปากแคบๆจะแบบ อยู่แบบเล็กๆกันนะ ปากมันก็แบบไม่ได้ขยับมากอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้ คือพอดีมีสามีที่สอนดนตรีสากลอยู่ราชภัฏเขาบอกเอาอย่างนี้สิร้องคาราโอเกะไปเลยร้อง R E U A O แบบว่าใช้รูปปากเยอะๆเป็นอรรถบำบัดไปด้วยมันก็เลยมีดนตรีเขาเรียกว่าดนตรีบำบัดนะแต่จริงๆแล้วดนตรีบำบัดเนี่ยจะ สำหรับคนที่เป็นนักดนตรีบำบัดที่เรียนมาแล้วก็มาบำบัดผู้ป่วย แต่ทีนี้เราใช้อาการแบบ เราป่วยเองแล้วเราก็จะรักษาตัวเองด้วยดนตรีอะไรเงี้ยอย่างนี้มากกว่าค่ะ อ๋อคือมาสนใจ
เรียนต่อ ใช่มา
เพราะว่าจากที่บอกว่าไม่รู้จักเลยแล้วจะทำไงก็เลยเรียนต่อปริญญาเอกแล้วก็ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องดนตรี
ใช่ค่ะ
กับผู้สูงอายุค่ะเพราะว่าผู้สูงอายุจะป่วยเป็นโรคสมองขาดเลือดเยอะ
อืม
เบาหวานความดันหัวใจแล้วก็เป็นสโตรกเป็นโรคที่ตัวเองเป็น
อ๋อ
ก็เริ่มต้นจากว่าเราก็ไปหาผู้สูงอายุเพราะเรากำลังใกล้จะเป็นผู้สูงอายุแล้วล่ะ ค่ะก็เลยไปศึกษาต่อ ปริญญาเอกซึ่งไปพบกับอาจารย์ที่ปรึกษาที่มีประสบการณ์ด้านดนตรีบำบัดที่เขาจบมาโดยตรงค่ะ ก็ทำให้ทราบว่าอันนี้การร้องเพลงการฟังเพลงการร้องเพลงการเล่นดนตรีแล้วก็การเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยมันช่วยเป็นอย่างมากสำหรับผู้ป่วยแล้วก็เด็กพิเศษแล้วก็ผู้สูงอายุหรือคนทั่วๆไปอย่างเงี้ยค่ะ คือว่าต้องเล่าอย่างนี้ก่อนค่ะว่าตัวเองน่ะ เคยป่วยนอนติดเตียงเดินไม่ได้ ถ้าพูดเล่นๆก็คือเคยนั่งกินนอนกินแบบสบายมากไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ นอนอย่างเดียวพูดก็ไม่ได้ปากก็ ขยับไม่ได้หรือว่าทุกอย่างทุกส่วนของร่างกายอะไรเงี้ยก็เลยคิดในใจนะณตอนนั้นว่า ถ้าเกิดเดินได้หรือว่าทำอะไรได้เนี่ยจะทำแบบ เต็มที่แล้วก็ไม่หยุดอะไรเงี้ยจะทำประโยชน์ให้กับคนอื่นอันนี้เป็น passion อันนึงที่คิดเอาไว้ แต่ก็ตอนนั้นที่นอนติดเตียงนะคิดอยู่นะคะว่าจะกินเป็ดหรือว่าวิกซอนดีที่อยู่ที่ศิริราชเคยคิดนะมันจะเป็นเหมือนกับเป็นโรคซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคยผ่านมาตรงนั้นแล้วแล้วก็มันทำให้จุดนั้นนะอยากจะมาให้กำลังใจคนอื่นเพราะว่าเราเคยคิดที่จะฆ่าตัวตายเพราะว่าเราไม่อยากเป็นภาระของสังคมไม่อยากเป็นภาระของครอบครัวหรือไม่อยากเป็นภาระของทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดอยู่ว่าจะกินยาฆ่าตัวตาย เคยคิดแวบแวบหนึ่งเคยคิดปรากฏว่าตอนนั้นที่นอนศิริราชอะค่ะ มีผู้ป่วยที่แบบฉุกเฉินเข้ามาแล้วก็ไม่ตายกินยาน้ำยาล้างห้องน้ำกินเป็ดไปเต็มขวด ในขณะที่เราเห็นว่าเป็ดในห้องน้ำเนี่ยเหลือครึ่งขวด ไม่ตายแล้วว่ะมันยังไม่ตายเลย
อ๋อ
ประมาณนี้คือมันมีเรื่องราวที่แบบเราได้เห็นคนตายคนที่ไม่ตายอะไรเงี้ยคนที่อยากตายแล้วไม่ตายก็เลยทำให้กลัวตายค่ะ
อ๋อ
ทำให้กลัวตายแล้วทีนี้ก็คิดว่าต่อไปนี้เราจะไม่ตายแล้วแล้วก็จะทำประโยชน์แล้วก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่เขาอยากตาย
อ๋อ
เพื่อให้เขาไม่ตายบ้างอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็น inspiration แล้วก็เป็น passion ที่ทำทุกวันนี้ตอนนี้คือ ดูแลเด็กพิเศษ ก็เพราะว่าเขาพูดไม่ชัด เรื่องเยียวยาจิตใจร่างกายอะไรเงี้ยมันช่วยได้ก็เลยมาเปิดวิชาคาราโอเกะ กลุ่มเฉพาะสำหรับเด็กพิเศษค่ะ ให้กองกิจช่วยกองกิจดูแลด้วยอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้มันเป็นข้อจำกัดเหมือนกันนะคะเพราะว่าผู้ป่วยทุกคนไม่ได้ชอบดนตรีทุกคน มันก็ยากอยู่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ชอบดนตรีมันก็ใช้ไม่ได้แต่ว่าถ้าใครชอบดนตรีก็อยากให้เลือกใช้ดนตรีที่เราชอบเอามาบำบัดทั้งกายภาพทั้งทางด้านจิตใจก็จะดีขึ้นค่ะทุกคน หรือว่าทำอย่างอื่นก็ได้ที่ชอบอะไรเงี้ยมันบำบัดได้หมดค่ะ ตอนนี้ตารางแน่นมากเลยลูกครูไม่รู้จะพัฒนายังไงเลยโอ้ตารางแน่นมากยิ่งคือมันเหมือนกับว่าตอนนี้คือพยายามพัฒนาจนมันไม่มีเวลากินข้าวแล้วครูเพิ่งได้กินข้าวกล่องเมื่อกี้ที่เดินไปทิ้งอ่ะ
อ๋อ
คือมันไม่อยากจะพัฒนาแล้วเอาพูดตรงๆ
เราเหนื่อยละ
เอาพูดอันนี้พูดแบบส่วนตัวว่าไม่อยากพัฒนาแล้วลูกอันนี้คือหนักแล้วนะอันนั้นมาใหม่ละ
อ๋อ
แล้วยากนะที่ตุ้ยจะให้คีย์ตรงจะให้เสียงตรงอะไรยากนะแบบอยู่กับเขาไปอะไรใช้ใจ อย่างเดียว
กับเด็กที่
ครูคิดว่าครูเป็นแม่เขาอะ
อ๋อ
วิธีการรับมือคือครูคิดว่าเป็นแม่เขาเพราะฉะนั้นแม่ทุกคนรักลูกและแม่ทุกคนอยากให้ลูกดีขึ้น ก็อย่างนั้นแหละค่ะ ค่ะก็ จากการที่ได้เป็นผู้ป่วยที่ใช้ดนตรีมาบำบัดรักษาอาการป่วยของตัวเองนะคะก็ทำให้ทราบว่าดนตรีเนี่ย มีข้อจำกัดอยู่ตรงที่ว่าถ้าคนที่เป็นผู้ป่วยแล้วมีความสุขในการที่จะใช้ดนตรีก็สามารถที่จะมีประสิทธิภาพแล้วก็ทำให้กายภาพทางร่างกาย เยียวยาทางร่างกายแล้วก็ทางจิตใจได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ถ้าต้องการเรียนดนตรีบำบัดต้องไปเรียนในสาขาดนตรีบำบัดนะคะก็ต้องเตรียมตัวเล่นดนตรีให้ได้ อย่างน้อยก็1ชิ้นค่ะต้องเล่นดนตรีเครื่องดนตรีให้ได้เพราะว่าในการที่เป็นนักดนตรีบำบัดจะต้องเล่นเครื่องดนตรีเองด้วย ค่ะ แล้วก็ไปสมัครเรียนค่ะมีมหิดลมีจุฬามีมข.ค่ะตอนนี้ปริญญาโทค่ะก็ไปเรียนได้ โอ้ทำได้ค่ะทำได้ก็เหมือนที่ไอติมเรียนดนตรีทั่วๆไป แล้วก็เหมือนเล่นให้สนุกสนานให้มีความสุข ตามความพึงพอใจของเราอันนี้ก็ถือว่าเป็นการบำบัดเยียวยาเนาะ อันนี้ก็ในมุมมองของครูก็คิดว่ามันช่วยได้ค่ะ อยากเล่นมีความสุขมีความชอบสนุกสนานแล้วก็ผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตีห้าไม่ถึงก็สวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิกกระซิกน่ารักน่าตี เทียนมาออก